ครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟโคกกรวดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เนี่ยดูจากสถานีของโคกกรวดแล้วอะค่ะ รูปทรงของอาคารน่ะน่าจะอยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนานแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กับพี่สำเริงศรีโชตินะคะ พี่สำเริงเป็นนายสถานีประจำสถานีโคกกรวดนะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนให้พี่สำเริงนะคะ ช่วยเล่าความเป็นมาเป็นไปของสถานีให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ได้ได้ครับเชิญครับ
ค่ะเอ่อพี่สำเริงค่ะไม่ทราบว่าสถานีนี้อะค่ะก่อตั้งมานานแล้วหรือยังคะ
อ่าก็ประมาณร้อยยี่สิบปีประมาณโดยประมาณ
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าสถานะสถาปัตยกรรมของอันเนี้ยค่ะพี่เราได้แนวคิดมาจากยังไงอะคะพี่
อ๋อเสด็จท่านพ่อรห้านะครับอ่าท่านเสด็จประพาสยุโรปบ่อย
อืมค่ะ
ก็ได้แนวคิดมาจากโปรตุเกส นะฮะโปรตุเกส
ค่ะ
ได้ยินว่าตัวรถไฟหรือว่าสถานีรถไฟต่างๆนี่คือเริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ
ใช
ใช่ค่รับใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เห็นว่าสร้างมากว่าร้อยยี่สิบปี
ร้อยยี่สิบปีครับ
ถือว่าอยู่คู่กับชุมชนชาวตำบลโคกกรวดมาก็ก็นานมากเลยนะครับเนี่ย
โดยประมาณ อ่านานครับนานใช่ครับ
อืมแสดงว่าณปัจจุบันนี้คือชุมชนโคอ่าชาวตำบลโคกกรวดก็ยังใช้สัญจรหลักอยู่ใช่ไหมครับผมปัจจุบันนี้
ครับปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ยังใช้อยู่ครับ
แล้วมีมีมีกี่ขบวนครับที่จอดที่สถานีนี้
เออมีสี่ขบวนครับเข้ากรุงเทพอ่า
อ๋อ
เขาเรียกรถล่องนะครับรถล่องก็มีสองขบวน
ครับผม
ต้องเป็นสองขบวนแล้วมีปลายทางกรุงเทพแบบปลายทางที่บางแก่งคอย
ครับผมแต่ว่านอกจากสี่ขบวนนี้ก็มีขบวนอื่นๆที่ผ่านเข้ากรุงเทพใช่ไหมแต่ว่าจะไม่ได้จอดแต่ว่าเป็นทาง
นะครับ มีครับใช่ครับ ครับเป็นรถด่วนรถเร็วรถด่วนพิเศษเนี่ยครับ
อ๋อแต่ก็ถือว่ายังเป็นเส้นหลักในการที่จะเข้ากรุงเทพใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อืม
ถ้าใช้บริการก็รถอ่าสปรินเตอร์ที่เนี่ยเป็นรถด่วนพิเศษเป็นความเร็วสูง นะฮะแล้วก็วิ่งเข้าแป๊บเดียวเข้ากรุงเทพ
หรือว่าสามารถที่จะนั่งไปเที่ยวไปอย่างงี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็จอดสถานีหลักๆใหญ่ๆนครศรีมาอย่างเงี้ยปากช่องอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อา
บุรีรัมย์
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่สำเริงมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณมากเลย
ครับครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินชมรอบๆสถานีนิดหนึ่งนะคะพี่
ครับเชิญครับเชิญครับตามสบายเลยครับครับผม
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่
ครับครับครั
ขอบคุณ
ะ
บผมครับ
ครับ
ค่ะและในบริเวณสถานีรถไฟโคกกรวดนะคะก็จะมีชุมชนอยู่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินดูในชุมชนกันค่ะ
ก็จากที่ได้คุยกับคุณลุงนะคะ ได้ข้อมูลเยอะเลยค่ะ หลักๆก็คือเท่าที่ทราบคือที่เนี่ยจะเป็นชุมทางโคกกรวด เป็นศูนย์รวมแหล่งสัญจรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางรถหรือว่าทาง
รถไฟ
รถไฟ
ก็คือต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยคือทางถนนมิตรภาพเนี่ยจะยังไม่มีนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นชุมทาง
อืม ชุมทาง
ที่ทางรถยนต์หรือว่าเนี่ยเขาจะมาจอดกันที่นี่เพื่อที่จะเปลี่ยนการสัญจรไปเป็นเกวียนใช่ไหมครับเพราะจะเป็นทางเกวียนเพื่อเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองนครราชสีมานั่นเองครับ
เกวียน ใช่ใช่